ของผมนี่มันสุดท้ายของหินเหล็กไฟแล้วครับ
เดี๋ยวผมก็ที่ผมจะ ได้ไปดู
ครับ เดี๋ยวพอ
ไปได้ ต้องเติมข้างบน
วันนี้ใช่ไหมที่ว่า
หมู่บ้านใหม่เอี่ยมเลย ตอนนี้เขากำลังจะจัดสรรเพิ่มเติมอีกแล้วก็ยังขวางทางน้ำอีก
ตากล้อง ตากล้อง มาเร็วเร็ว
อ้าว600ยังจม
มาแจกแล้วก็เท้าที่เขามาเสริม ก็มีเรือวาน่าเนี่ยขวามือเนี่ยไม่ค่อยท่วมเท่าไหร่ ท่วม แต่ข้างบนจะไม่ท่วม
ทางขวานี่โอเค
ครับทางขวายังโอเคครับ แต่ว่าเท้าเนี่ย ซ้าย
มันเป็นภัยพิบัติแต่มัน พูดยาก
ใช่
มันไม่มีแรงมา
ครับ ซ้ายแล้วก็ มีหมู่บ้าน นี่น้ำมันเข้าบ้าน เขาแล้วนะ
ปกติน้ำจะขวางปกติซ้ายครับผ่านตรงกลาง
ดีนะครับตายยังไม่
กลางคืนเนี่ยเจ้าที่ไม่ได้กลับเลยเนี่ยรถน้ำมันเข้าทางตลอด ไฟไม่กระเตะก็มาช่วยเมื่อวาน ต้องบอกว่าเดี๋ยวผู้ว่ามาน่าจะต้องให้ฝากทางในช่วยประสาน ครับ ครับรถสูงครับเพื่อจะขนของในออกมา มีส่วนที่กี่ครับ
ที่สูงกว่า
ทางนี้สูงป่าครับ
มีติดป่ามันครับ
แต่ว่ามันมีป่าห้วย เนี่ยห้วยครับ
กล้วยเต็มแล้วนี่
เต็มครับ อยู่กันนี่ 2-3 วันแหละ
อยู่นี้ครับ
เต็มจริงๆแล้วน้ำเนี่ย
ยอดครับ ครับเราอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างบนเลยนะครับ
เอาไว้
เป็นอ่างเก็บน้ำครับอ่างเก็บน้ำเกษตรอ่างเก็บน้ำทุ่งขามอ่างเก็บน้ำห้วยไม่ตาย คือทั้งสามอ่างเนี่ยปล่อยน้ำลงมา
ขอโทษเที่ยว
ก็ซึ่งเป็นความจำเป็นของเขาเราก็เข้าใจเพราะถ้าเขาไม่ปล่อยน้ำก็ล้นสปริงเวย์ นะครับเขาก็ปล่อยออกมาที่สามเขื่อนเนี่ยมันลงห้วยไม่ตายทั้งหมดเอ้ยห้วยสามนามทั้งหมด ในขณะเดียวกันก็ฝนก็ตกลงมาเติมในพื้นที่
แล้ว
น้ำก็ต้องเอ่อไป
Black Mountain ด้วยไหม Black Mountain ด้วยไหมน้ำตรงนั้นน่ะ
เอาแบ็ค
แบ็คเขากักน้ำ
คือแบ็คเมลเทนเนี่ย
มา
เอ้า
เขาไม่มีผลกระทบกับตรงนี้หรอก
เอา ไม่เขาส่งน้ำมาให้เราด้วย
เอาไม่ครับ
ไม่ส่งเขากัก่น้ำของเขาไว้
ไม ส่งครับไม่ส่ง
เพราะที่เขาสูงไง
ครับ
น้ำมันไหลธรรมชาติ
เขามีอ่างเก็บน้ำเขากัก
อ๋อเขากักมีอ่างกัก
เอาน้ำในห้วยเข้าไป
ครับ
บางส่วน
คือถ้าเป็นน้ำฝนตกปกติเนี่ยน้ำก็จะลงไปเร็ว เมื่อวานเนี่ยที่ในสถานการณ์ตอนเย็นที่น้ำเพิ่มขึ้นเยอะๆอ่ะ ประมาณ10 นาทีเนี่ยน้ำขึ้นจากลำห้วยเนี่ยอยู่ประมาณ30 ถึง 40 เซน เพราะผมยืนอยู่ริมห้วยผมดูระดับน้ำขึ้นตลอดที่ บ้านสามพนามเนี่ย มีฝายกั้นน้ำอยู่หนึ่งตัวซึ่งไม่เคยมีที่ว่าน้ำจะขึ้นหูเลย มีเมื่อวานเนี่ยครับเมื่อวานตอนเย็นน้ำขึ้นหูเลยครับ
เสร็จตัดถุงพังมาเนี่ย
คือท่วมแทบ ไม่มีเลยครับมีเมื่อวานเนี่ยตอนเย็น
ถ้าถือมันจะพังมาก